สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะที่อีเวนท์ที่แล้วไม่ได้ทำคลิปรีวิวเนาะก็เนื่องจากไลน์โดนแฮ็กแล้วก็ ID เก่าก็คือหายไปเลย ไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ ก็เสียใจมาก hurt ไปช่วงหนึ่งแต่อันนี้เราก็ไปทำการซื้อ ID มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าไม่อยากทิ้งคนดูไงก็อยากให้คนดูได้รับชมคลิปของเราต่อๆไป ยกเลิกเรื่องการพูดเรื่องโดนแฮ็ก ID ไปก่อนเนาะเรื่องเศร้าๆเรามาพูดถึงอีเวนต์วันนี้กันดีกว่าอีเวนต์วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานั่นเองมีลูกเต๋าใหม่ด้วยนะและที่แปลกใจคือมันคืออีเวนต์ควรจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสอ่ะมันเอาลูกเต๋าวิญญาณซึ่งเป็นเหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนเข้ามาเพื่องงมาก GM มาดูที่ตัวละครกันดีกว่าตัวละครที่เข้ามาใหม่นั้นได้ก็คือน้อง Evo Genie นั่นเองโดย ความสามารถของน้องก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้ามทำลูกเต๋ามีโอกาส 60% ชาร์จโล่แล้วว่าเนี่ยเขียนผิดมันควรจะไปชาร์จพลังงานเนาะ 60% ชาร์จพลังงานอันนี้ไม่รู้ว่าถูกป่ะนะแต่น่าจะชาร์จพลังงานและเมื่อเริ่ม turn ของฉันมีโอกาส 65% วิ่งไปยังพื้นที่ที่ต้องการ 6 ช่อง เพิ่มระยะการเคลื่อนย้ายตามพลังงานที่ชาร์จเนาะแล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองมีโอกาส 50% รับการ์ด recharge และเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% ชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นเนาะ เหมือนตัวอะไร เหมือนบิสกิตเนาะอ่ะ skill 2ก็คือบิสกิตเลย 80% รับ landmark เพิ่มแล้วก็ รับ landmark เพิ่ม5เท่า2ขั้นเนาะแต่ไม่มีการสร้างเมืองเพิ่ม น้องก็คือบิสกิตอะบิสกิตที่ถูกอีโวแต่เราก็ได้เปลี่ยนรูปร่างอ่ะมาดูที่บิสกิตหน่อยสิ เห็นไหมบิสกิตเนี่ย จะได้รับเงินเดือน5เท่าเนาะ2ครั้งแล้วก็มีโอกาส 40% ชาร์จ recharge 40% 40% ชาร์จรับ recharge เอ้ยแล้วที่งงคือแล้ว skill บิสกิตที่เมื่อตกจุดสตาร์ทแล้วเราสร้างเมืองเพิ่มอ่ะมันอยู่ตรงไหน เมื่อตกอะไรมาแต่ 50% รับ recharge แล้วเมื่อตก อารมณ์ก็คือบิสกิตอ่ะบิสกิตที่ถูกเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเนาะโดยวิธีการตามหาน้องนั้น ก็จะต้องรวมการ์ดวินโพโพเพื่อนวิญญาณ5ใบเนาะเพื่อมาแลกเป็นน้องชินนี่ S บวกก็จะมีหนูเอื้อยมีควีนสกาเลตมีไอซ์เลอบังกับไม้หาด้วยโดยบิสกิตแล้วก็จินนี่เนี่ย จินนี่ก่อนจินนี่เนี่ยต้องใช้การ์ดวิญญาณ6ใบบิสกิตใช้5ใบหนูเอื้อยใช้5ใบควีนสกาเลตใช้4ใบไอซ์เลอบังใช้4ใบโดยวิธีการตามหาก็ต้องนำโคมไฟ A แล้วก็อะไรอะโคมไฟหัวเราะ A และวิญญาณของเงาของจินนี่ A 2อย่างละเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าหาจินนี่ก็ต้องหา 12 ถ้าเกิดหาบิสกิตหาแค่ 10 เนาะเพื่อมาแลกเป็นโพโพเพื่อนวิญญาณ S แล้วก็มาแลกตัวละครที่เราต้องการไปได้เลย แต่ว่า GM ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเนาะเพราะว่า ถ้าล็อกอินเนี่ยเราก็จะรับวิญญาณโพโพเพื่อน S มาเป็น วัตถุดิบหนึ่งอย่างเนาะก็คือ GM กลัวว่าอีเวนต์นี้จะไม่มีคนทำเนาะก็เลยแจก ก็จะได้มา1ใบแล้วก็ต้องหาเพิ่มอีกแค่ ถ้าหาบิสกิตหนูเอ้ยก็หาอีกแค่4ใบแต่ถ้าเกิดว่าหาจินนี่ก็หาอีก5ใบเนาะ เนาะ เนาะแล้วก็มีอีเวนต์ลูกเต๋าใหม่เนาะก็คือลูกเต๋า ที่มีชื่อว่าลูกเต๋า อะไรลูกเต๋าอ้อยกดไม่ไป ลูกเต๋าวิญญาณนั่นเองในราคา3ล้านเนาะ ก็คืออัปเกรดต่างๆก็ถ้าซื้อลูกเต๋าวิญญาณก็จะได้แพ็กการ์ดของน้องจินนี่อีวิลด้วยเนาะ มาดูวิธีการตามหาวิธีการตามหาก็คือการซื้อแพ็กการ์ดเนาะ แพ็กการ์ดอันนี้โดยอัตราการสุ่มไอเทมไปดูที่อัตราการสุ่มก่อน อัตราการสุ่มจริงๆเคยเปิดเข้ามาดูแล้วแต่ว่าเน็ตน่าจะช้าอ่ะโอเคอัตราการสุ่มนั้น Evo Genie S บวกอยู่ที่ 0.01 โพโพวิญญาณเพื่อนอยู่ที่ 0.05% เงาของจินนี่อยู่ที่ 2% เนาะโคมไฟหัวเราะอยู่ที่ 3.37 โคมไฟ A อยู่ที่ 5.9 เนาะ หายากสุดก็คือวิญญาณของจินนี่เงาไม่ใช่วิญญาณเงาของจินนี่เนาะแล้วก็มีการรวมการ์ดด้วยเนาะถ้าเราเอา A ไปรวมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้สวิตลูเซียซากุระดิมิเตอร์เจ้าชายหลุยไปสนีเลอบังเกรสดาตยังลูน่าดรักฮันเชรยองจูน่าควีนสกาเลตโพโพวิญญาณเพื่อนรัก ได้แน่ๆแหละคือสวิตลูเซียซากุระดิมิเตอร์เจ้าชายหลุยได้แน่ๆไปสนีเลอบังได้แน่ๆ ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่ามันจะออกยากไหม ปาบ เห็นไหมเงาออกยากจริงด้วยอ่ะสุ่มสัก2ทีสิปาบเห็นไหมเงาไม่มาเลยถามว่าอยากตามหาไหมก็อยากตามหา อันนี้อะไรร้านค้าลึกลับจินนี่เอสบวกหรือเนาะแบบสุ่ม349คือโคตรแพงไม่เอาไม่ซื้อ ก็ถามว่าน่าตามหาไหมถ้าคนไม่มีบิสกิตก็แนะนำให้ตามหาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีบิสกิตอยู่แล้วก็สามารถข้ามได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทำอีเวนต์ใช่ไหมมีบิสกิตอยู่แล้วแล้วมาหาน้องจินนี่เพิ่มก็จะมีโอกาสได้รับเพชรต้อง 1,000 ชนะ เพชรต้อง 1,000 ชนะ ก็แล้วแต่เลยว่าอยากตามหาไม่ตามหาอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะก็ถ้าใครที่เล่นเกมอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพราะเราต้องเหมือนกับมาทำการเริ่ม ID ใหม่เลยอะน้ำตาจะไหล สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ รักน้อยแต่รักนานๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ